โต๊ะโต๊ะตัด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 เพลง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 
สแลกหญิงไม่สแลกหญิงเอาไปถ่ายไปเนี่ย
เปิดยังเปิดยัง
กระสอบขาวเราฉันก็พยายามขายลูกค้าแล้วทำไมไม่เห็นลงตัว
ตัดเลยนะพี่
ครับแต่โอ้ยอันนี้ลูกค้าเอาไม่ใช่หรอ
ฮะป้ายมาแล้ว แล้วล่ะ เฟิร์สโทรถามลูกค้าดิ โรงเรียนแยกกับบ้านส้มนี่ไงมันมีหลักของโทรถามอีกอย่าง
สวัสดีค่ะ นี่มาแล้วอันไหนดูเสื้อยีนป้ายเทพีกันบ้างนะคะ มาผิดเวลามาแบบหนุ่มๆป้ายมีที่ท้ายกระสอบกับกลางกระสอบเหมือนเดิมนะคะบางบริษัทก็มีสองป้ายบางบริษัทก็มีป้ายเดียวนะพี่นะตัวนี้เป็นป้ายเทพีค่ะ แป๊ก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 สีชมพูนี่นะนะเทพีสีชมพู มีลูกค้าถามหาเชิ้ตล้วนกับเสื้อ เสื้อยีนบางของผู้หญิงเชิ้ตล้วนหนูจะไม่มีค่ะพี่หนูจะมีปนแฟชั่นแบบนี้นะคะมีพี่ๆถามหาเชิ้ตล้วนกันเยอะมากเลย มันจะปนแฟชั่นแบบนี้จ้ะ ถ้าถามว่าเชิ้ตมีไหมก็มีบ้างแต่เป็นรวมๆกันนะพี่นะแม่นะอันนี้คือรวมเลยนะคะ ลูกของป้ายเก่ามีปะมีจำนวนบอกปะ
ไม่มี
ไม่มีจำนวนเสื้อยีนเหรอ
ไม่ได้เปิด
โดยปกติอะค่ะเท่าที่เราเคยนะแบบประมาณร้อยแปดสิบนะคะสี่สิบห้ากิโล
สองร้อยบวกลบ
แต่เดี๋ยวนับใหม่
แต่เดี๋ยวลูกใหม่เนี่ยหนูจะนับเราแจ้งจำนวนนะเพราะว่าลูกเก่าอะ
หอมมาก หอม
ลูกที่เคยเปิดอันนี้ดีกว่าที่เคยเปิดเปิดมาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวค่ะ ก็เหมือนเดิมมีทั้งปักและไม่ปักนะคะมีทั้งแฟชั่นและเชิ้ตปนๆแต่ว่าตัวนี้เพิ่งเข้ามา
โอ้ย ใหม่มากค่ะ
ใหม่ๆเลย
พูดดังๆหน่อยวัยรุ่น
มา อะไรวัยรุ่นง่วงแล้ว
กินเยอะเรื่อยๆแล้ว
แล้วเวลากินนมนอนแล้วเนี่ย แฟชั่น มีหลายๆแบบนะคะสี่สิบห้ากิโลซื้อสองลดห้าร้อยกับโปรโมชั่นนี้อยู่ยืนยงตลอดไป อ่านี่เป็นคอโชว์ค่ะน่ารัก ตอนนี้เขาฮิตใส่เสื้อยีนกันนะพี่สังเกตไหมหนูเห็นเขาขายกัน
เดี๋ยวไม่สวย
ขายดีมาก
ใส่คลุมก็ได้ใส่ตัวเดียวก็สวยแม่
มือหนึ่งก็ขาย
ปักสวยมาก
มือหนึ่งตอนนี้คือหนูเห็นมือหนึ่งเขาขายดีเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าตัวไหนอ่ะมือหนึ่งอ่ะเป็นแฟชั่นขายดีอ่ะมือสองหนูว่าไป
หอมมาก
ไปปังแน่นอน
เสื้อยีนเขาใส่ได้ตลอดอยู่แล้วนะแม่
ตลอดมันไม่ใช่หนานะพี่นะ
นี่ปัก
ใส่ถุง
วันนี้วันนี้ไม่แจ้งเหรอ
น่ารัก
อ้าวลืมอ่ะไม่ต้องทำให้หน่อย
อะไรอ่ะ
เสื้อยีนบางกับกางเกงในดาว
ลืมแจ้งในกลุ่ม ก่อนจะเพิ่มอะไรไม่ใช่หรอ
ลืมอืมลืมแล้ว อ่ะพิมพ์ก่อนของงานก็ได้พี่โต้งน้องลืม โอ้ยปากน่ารักมาก
นี่น่ารักอ่ะแม่ดู
ปากคริสต์มาส ลูกค้าค่ะ
ความใหม่ความแบบ
ใหม่ก็ต้องช่วยอยู่แล้ว
สวย สะอาดนะลูกค้าค่ะ เค พี บอกเลยว่าสะอาด สะอาดมาก ส่วนปากอะลูกค้าชอบเยอะชอบน้อยนี่คือลุ้นแล้วนะกระสอบจุ่มเหมือนกันนะ
ใช่แล้ว
ว่ามันจะมีเยอะหรือไม่
เป็นแขนกุดก็น่ารักนะแม่
หนูอะชอบแขนกุด
นี่ปัก
มันแบบมันเป็นแฟชั่นที่มันน่ารักน่ารัก ใส่แล้วดูเด็กเฉย คิดเอง ไม่มีใครบอกแต่คิดเอง
เล่นเองเจ็บน้อยที่สุด
คิดเองว่าใส่แล้วดูเด็ก เขาคิดอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้ แต่นี่คิดเองน่ารักลูกค้าเธอ เดี๋ยวนี้เขาใส่คลุมๆค่ะพี่
ไปซื้อตึกแกมาตัวละร้อยนะแม่นะ
จริงเหรอ
นะแม่นะ
เขาขายกันตัวละร้อยเชียว
แล้วไม่ใช่ปักด้วยนะ
อ่า
เสื้อยีนบางกับอะไรครับ
ถ้าปัก
เสื้อยีนบางกับกางเกงในหญิงป้ายดาวจ้า
ฝ่ายเทพี่
นี่นะ advance นะเรามาเปิดกางเกงในกัน
นี่ คอแบบน่ารัก คอเป็นแบบว่าเป็นแบบ
มีพรีเมียมเปิดเปล่า
สีรวมๆนะพี่นะ
น่ารักอ่ะ
สีรวมๆ
นี่มีพรีเมียมมาพี่ดูดิ
สีเข้มสีอ่อนปนกันเลยค่ะ
tomorrow tomorrow พรุ่งนี้มีรายการใหม่เข้าอีกสองร้อยนะพี่นะ ฝากติดตามด้วย
แม่ดูดีแม่น่ารัก
spoil ได้ไหม spoil ได้ไหมป้ายที่ถามหากันมานานแสนนานแล้วไม่เข้ามาหนึ่งปีเต็มๆ
ปล่อยแล้วแอดมินดูดิ ไม่รู้
สีเหลืองเป็นรูปหัวนก ให้ทายว่าป้ายอะไรลูกค้า ให้ลูกค้าทายว่าป้ายอะไร
แต่ยังไง แต่ยังงั้นพูดไปเลย
ค้าบอกว่าบอกเถอะค่ะ
เป็นรูปหัวนกสีเหลืองให้แม่ทายว่าป้ายอะไรพรุ่งนี้จะมา
ทายไม่ถูกค่ะลูกค้าบอก
นี่น่ารัก
ไม่รู้ไปอะไรเลย
ใบให้เลยนะ เฉพาะลูกค้าในไลฟ์ที่เห็นได้ได้ยิน spoil ก่อน จะได้เตรียม จะได้เตรียมกดอุดนะ
อันนี้ spoil แล้วเหรอ
ได้เตรียมเงินในกระเป๋ากันนะคะ
ได้เตรียมเงินในกระเป๋าถูกแม่ กระดุมทอมมี่จ้ะ
ความใหม่เนาะเสื้อยีนขายดีมากแม่ช่วงนี้
ใบอีกทีนะ เป็นป้ายสีเหลือง
ควรนก
เป็นรูปหัวนกอ่ะ ให้แม่ทายว่าป้ายอะไร
อันนี้เหมือนเฉลย เฉลยให้ทาย
ไม่ทายจริงๆ
โอ้หายเก็บไว้
มันเป็นเกม อีกหน่อยเราให้เล่นเกมแบบนี้แล้วเราแจกไปเลยดีกว่าแม่
แต่บอกว่าไปหลับตาก็รู้แล้ว
นี่น่ารัก
ไม่เข้ามาหนึ่งปีเต็ม
ป้ายแมวเหลืองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นรูปหัวนกอะค่ะลูกค้าค่ะ รูปหัวนกสีเหลืองๆแม่ต้องทายเอาละ
เป็นตัวใครคิดว่า
ว่ามันคือหัวนกอะไร เออ นี่แหละต้องทาย
ข้างหลังนี่ทำง่ายมันมันมันหน่อยด้วยนะ
ฮะเออหน้ามันๆทำไง
เออยักษ์
โอ้โห
โอนาวีมีเยอะนะแบรนด์นี้เนาะ
น่ารักน่ารัก
กระสอบปนแบรนด์อีกแล้วนะคะ
อ่าซิปเป็นเหมือนมินิเด
มา
เนี่ยดูนี่มือโหแพงเนี่ยโอนาวีเนี่ย
หรอ เอาเอาทำไมเพลงเบาล่ะ
หรือว่าคอมเมนต์มันไม่ขึ้น
ยังไง คอมเมนต์ไม่ขึ้นอีกแล้วเหรอ
ขายดีมากเป็น item ที่ขายดีจริงๆตอนนี้
เสื้อยีนขายดีมากช่วงนี้
เสื้อยีน เดรสยีน
เขาฮิตกันใช่ไหมลูกค้า และอย่างที่หนูสังเกตนะ ตัวไหนถ้ามือหนึ่งตอนนี้ขายดีนะ มือสองมาตามมาติดๆเลย ตัวนี้ปักน่ารักมาก
ใส่ยังไงวะ
ยืนคุมอยู่นั่นน่ะกลัวหายไง
เป็นสไตล์อะไรเนี่ยซาร่า
บางทีไปซื้องานแฟชั่นตัวหนึ่งก็สิบสามร้อยแปดสิบสี่ร้อยอะไรอย่างนี้นะแม่เนาะ
เออมันเปิดหลังไงมันเป็นมันเป็นสไตล์ มันเป็นสไตล์เนี่ยน่ารักน่ารักใส่
นี่
จำจำหนูคนนึงอ่ะชอบสีฟอกๆมันดูสีแบบมินิมอลมินิมอล ใครไม่ชอบเราชอบนะชอบคนเราไม่เหมือนกันนะแม่แม่ดูไปเรื่อยๆนะคะที่สำคัญงานอ่ะบางทีอาจพี่อาจจะไม่เห็นรายละเอียดเพราะว่าถ้ามันมีปักที่เห็นอาจจะเห็นเนาะแต่เท่าที่หนูบอกได้คืองานเขาสะอาดเลยนะคะตัวนี้เป็นทรงแพ็กเกจ งานเขาสะอาดเลย ตัวนี้เล่นได้เลยนะ ขายดีด้วยเสื้อยีนช่วงนี้ไป
ขายดีทุกป้ายเอาจริงๆ
ใช่ไม่เหลือลูกค้า
ไม่มีเหลือ
งานมาแบบเหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อย
บางแม่แม่ชอบจับมือบางแม่แม่ชอบแดงบางแม่แม่ชอบกิก้า
ใช่
วันนี้เอาเทพีมาให้สวยเหมือนกัน
สวยเหมือนกันเลย
สวยใหม่ด้วยแม่เอา
นี่โห
หอมด้วย
ปักหนักมากตัวนี้
ลูกรีวิวลดเหลือ สามพันสามร้อย บาทนะคะ
ปักหนักหน่วงมากแม่
ลูกรีวิวได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะแม่
ซื้อเยอะลดเยอะใครอยากได้แบบ งานแบบสิบลูกห้าลูก บอกมาลด
มีเลทส่งให้นะคะ
เลทสิบแปดบวกให้ เลทยี่สิบบวกให้ เอ๊ะมันไม่เหมือนราคาส่งเลยมันเหมือนอะไรวะ เลทนะแม่
ลูกรีวิวใครได้ไปนี่คือแบบว่าชอบนะ
ชอบได้เห็นทุกตัวเนอะ
ใดๆคือความสะอาดนี่ไม่ต้องพูดถึง
เฮ้ยต้องมี
ไปตะแคงแล้วก็ทักเลย
อุ้ยอันนี้อะไรฮาเล่หรอฮาเล่ดิวิสัน
ฮาเล่
ตัวนี้ปักฮาเล่ลูกค้า ดูดิฮาเล่
อืม
ไม่ใช่ อันนี้ฮาเล่ค่ะป้ายฮาเล่ เออเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยขับกันแล้วมอไซค์ฮาเล่ไม่ค่อย
เขาเก็บหมดนะ
นี่
อันนี้อาจจะยาวนิด
น่ารัก งานวัยรุ่นก็มี
คละไซส์คละแบบนะคะ
อ่ะน้องนกป่ะน้องนกน้อยอุไรพร
คละไซส์คละแบบ
น้องจูนน้องจูไม่อยู่นี่น้องจูใส่ตัวนี้นี่
นี่น่ารักอยู่นะใส่คุมคุมเธอ
นี่อ่ะ
ตัวไทยตัว
อันนี้อีกชื่ออะไรวะพี่ตัวเล็กใส่นี้ตัวนี้มือหนึ่งด้วย
เนี่ยแม่ คุมแดดคุมลมคุมฝนคุมเท่ๆได้หมดเธอ ดู
ไปจ้ะแม่มาแล้วไปจ้า
น่ารักอ่ะ
เฮ้ย น่ารัก พี่ปูมันชอบอีก
พี่สุบอกมะม่วงเริ่มสุกแล้วนะคะ
ได้ตัวเล็ก
มะม่วงได้ได้รับของแล้วนะคะขอบคุณนะคะพี่สุ เห็นแล้วขอบคุณมากเลยนะ มะม่วงเริ่มสุกแล้ว กินได้แล้วแม่ นี่อะไร แก๊ป พี่โอเขามานี่รอกินมะอะไรวะ ทุเรียนให้ทัน ทุเรียนไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่เหลือ
รอ <laughs> รอกินทุเรียน
อุ้ยแม่ตัวนี้น่ารัก
ไปหมดแล้วน่ารักมากลูกค้าปักอลังมาก เออมันเรื่องอะไรนะ พี่โต้งเรื่องอะไรนะฟักทอง ฮาโลวีนค่ะลูกค้า story ฮาโลวีนน่ารักมากหุ่นไลกา
คุณ คุณรายการ
หุ่นไลกาหุ่นไลการอะไรหรอ
คุณราย คุณรายการ คุณรายการ
งานใหม่ค่ะ แต่พี่ๆเล่นป้ายบางคนก็ชอบนะคะป้ายแบบอย่างเงี้ยข้างหลังแต่ว่าพวกหนูไม่รู้จัก ถ้าไปรีดนี่คืองามมากแม่กระดุมมี detail แต่งที่กระดุมด้วยแม่กระดุมเป็นรูปอันนี้
เป็นลาย
ฟักนะ
เลือก
ฟักทอง ดูกระดุมทุกตัวเป็นฟักทองหมดเลยน่ารักมากค่ะน่า
ออส
อืมนะครับ
รักมากนี่ detail นะคะใครชอบเรื่องราว story นี่เอาไปเลย
จัดไปเลย
ปากอีกแล้วแม่
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
นะ
เป็นงานที่ทำกำไรได้ดีมากสำหรับเสื้อยีน
อันนี้แนวแนวแบบปากีสถานได้น่ารักค่ะ ขายง่ายๆเรื่อยๆสุดท้ายลูกค้าต้นทุนพวกเนี้ยหลักสิบสิบกว่าบาทสิบสองบาทสิบสามบาทอย่างเงี้ยต่อตัวนะคะ
ค่ะ
อืม
เราไปขายตัวละร้อยแม่คิดดู
น่ารัก โอ้โห นะตัวไหนแม่แม่ที่แบบว่าพอทำราคาได้ที่ฟันไปก่อน
ปักปักนี่คือแบบว่าสองร้อยอัพ
โอ้ยถามจริง
จริง
ถึงว่าทำไมร้านเราขายเสื้อยีนดีจังค่ะอ๋อ
หมีภูน่ารักมาก
โอ้ยน่ารักเป็นป้ายดิสนีย์ปะให้ลูกค้าก่อนป้ายนี้
ไป ป้ายคร
ป้ายูภูวินนี่เดอะพู เนี่ยลูกค้าป้ายลิขสิทธิ์อะ
น่ารักมาก
บางทีคนคนที่เขาสะสมอะค่ะ เขาเล่นเนาะพอเขาตามหาพี่จะทำกำไรได้ดีนะ งานพวกแบบว่าสะสมงานป้ายอะค่ะ วินนี่เดอะพูอย่างเงี้ยน่ารัก คนที่เขารักกับพี่เท่าไหร่เขาก็ยอมจ่ายแม่นึกออกไหม งานสะสมอะมันวัดบางอย่างมันวัดมูลค่าไม่ได้มันเป็นมูลค่าทางใจตัวนี้ปักหลัง หนูก็โชว์ต่อปากแต่พี่เชื่อไหมมีลูกค้าที่ไม่ชอบปักด้วยนะ
อืม
พี่ไม่ชอบงานปักพี่ชอบงานเชิ้ต
ในงานฝาก
ก็มี
เอาใจไม่ถูก
ก็มี
เอาใจไม่ถูกเลยแม่ แต่อย่าลืมนะพรุ่งนี้น้อง spoil แล้วนะไปแล้วนะ ป้ายสีเหลืองนะเป็นรูปนก บอกแค่นี้น้องไม่มาหนึ่งปีละ ป้ายสีเหลืองที่เป็นรูปนกจะเข้ามาพรุ่งนี้ spoil ไว้ก่อน
น้องนก
นกอะไรไม่บอก
นกกา
น้องนกสองหัวหรือเปล่า
นก นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ นกอยู่ข้างพี่ตา พี่ตาอย่าพูดอย่างนี้นกอยู่ข้างพี่ตา
นกกา
เขาบอกสีเหลืองจะ มานกกาเลยล่ะ
นั่นซ้ำนะ
ออซิโม
การ
บุรีบุรีบุรี
เออน่ารัก
เออน่ารักนี่ก็น่ารักลูกค้าคละไซส์เล็กใหญ่มีหมดเลย มีทุกทรง จะลองทรงสูงลองทรงต่ำได้หมด เนี่ยไม่มีใครสนใจ
หอมจัง
ได้หมดได้หมด
จบ มุกแป๊ก นี่น่ารักนี่นี่หนูชอบส่วนตัวซื้อค่ะ ซื้อแบบนี้ใส่ มีด้วย
เต็มคลัง
วันหลังใส่มาให้ดูวันหลังจะรีวิวเสื้อยีนหนูใส่เสื้อยีนมาดีกว่า ดีไหมแม่พรุ่งนี้รีวิวใหม่เลย
เป็นเสื้อแฟชั่นที่ใส่ได้ตลอดกาลนะคะสำหรับยีนแฟชั่น
โอ้โห ตลอด มันไม่มีเอาเลยเนาะเสื้อยีนนี่เป็นอะไรที่แบบว่า ทุกยุคทุกสมัย ทุกข
แม่แม่ค่ะไปเติมร้านได้นะคะหนึ่งกระสอบนะ
กริยา
ซื้อเลทเยอะก็มีส่งมีเลทส่งด้วย
เติมเลยจ้า ใช่ค่ะบอกอุ้ยแม่ อันนี้เขามีแบบ
ขอให้ถามกันเข้ามาค่ะ
นิดนึงเป็นดอก นิดนึง เออ เดี๋ยวก็มีเรื่องเล่าน้องหมี กับกระถางดอกไม้ของฉัน
อ่ะอย่างนี้ใส่ได้ในชีวิตประจำวัน
จะเฉดหัวตัวไหนออกไป
น่ารัก
เหรอมาไป
นี่ก็น่ารักนะ
อืม
เห็นไหมบางคนก็ชอบปักแบบเบา
โยนไปเลย
อะไรเนี่ย
ๆอุ้ยโสทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
โอ้
เดี๋ยวต้องเอาไปรีด มี detail ที่แขนนะคะ
ไม่ไม่ใช่
มองยากมากๆ เพราะว่ายับสุดๆ
น้องเพิ่งเข้ามานะแม่นะสวยมากจริงๆ
น้องมาเมื่อวานปะ
ป้ายเทพีนี่คือ
ต้องหมา
ก็สวยทุกงานนะ
อืม
นี่น่ารักสวยทุกงานอ่ะ เอวยืดนี่หมดแล้วมั้ง
ภูมิใจมากลูกค้าถามหาเชิ้ตล้วน
หนาหมด เออนี่จะหมดแล้วเอาหมดแล้วมั้ง
เสื้อยีนเหรอ ใช่ หลายคนแล้วว่าถามหาเชิ้ตล้วน อ้าวน้องหมา ตัวนี้เป็นงาน
เฮ้ยน่ารัก
paint ค่ะ น่ารักมาก paint กระดูกข้างหลังอยู่ ถ้าน้องหมาจะต้องสัตว์ร้อนร้อน
ร้อนนะเด็ก
มันห้อนมันห้อน
น่ารักตัวนี้น่ารักมี detail ที่ตัวต่อตรงนี้นะคะ ดูยากนิดนึงแต่น่ารักมาก เดี๋ยวหนูนับจำนวนให้นะ พี่พี่จ๋าจะเอาตัวรีวิวพี่พี่จ๋าบอกนะ ส่งวันนี้ได้เลย ตัดยอดคิดว่าไม่น่าจะเกินสามโมงเนาะวันนี้นะคะ เต็มคันอยู่ ช่วงนี้พี่ๆเสียค่าเทอมกันเยอะ เข้าใจได้ <laughs> ค่าเทอมค่าชุด ลูกเสือเสียไปแล้ว เขาจะยกเลิก
แรงมาก
ยังไง ไหนเล่า
แรงมากซื้อไปแล้วหนึ่งในนั้นก็ซื้อไปแล้วเหมือนกันค่ะ
ไหนเล่าสิแม่ เออ มาบอกอะไรป่านนี้
แจ้งให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมคะ
จะยกเลิก ฮัลโหล
ไม่สู้ไม่เสียงเลยนะพี่
โตเขาชอบเข้าข้างหลัง
แล้วยืนเงียบๆแบบไม่ให้สู้ไม่เสียงด้วยนะ
ชอบเข้าข้างหลัง
หมดแล้วมาทำไมไป
มาทำไมให้อายบ้านนานวลน้องเอาได้แล้ว
พี่ไม่รู้ราคาหลบก่อน
เอ้ยทำไมเอาโยนตัวสวยค่าทิ้งอ่ะพี่จ๋านี่คือแค่ส่วนหนึ่งเบาๆเลยนะ ป้ายน้องเคพีนะคะลูกค้า นี่นะแฟชั่นก็มี ปักไม่ปักอันนี้ดี น่ารักนะคะ
ลายตามการเลยนะ
ปักแบบอลังอลังงานดาวล้านดวงสามมิติอะไรก็มีอยู่นะนะคะเชิ้ตแฟชั่นอะไรมีหมดค่ะไซส์เล็กใหญ่มีหมดเลยนะคะอันนี้หนูเลือกในแบบปักๆมาให้ดูเพราะว่าหนูชอบ โดยส่วนตัวชอบพี่พี่ชอบหรือเปล่าไม่รู้เอาที่หนูชอบก่อนนะอ่ะใครรับลูกรีวิวพี่แจ้งนะเดี๋ยวหนูเปิดกางเกงในต่อนะคะขอบคุณค่ะ